โรงพยาบาลลำปาง ศูนย์รวมความเป็นเลิศที่ทันสมัยระดับประเทศ จากวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นการจัดระบบบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัย โรงพยาบาลลำปางยังให้ความสำคัญในการจัดบริการแก่กลุ่มเป้าหมายเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเด็กสตรีและผู้ถูกกระทำความรุนแรง ให้ได้รับบริการที่เบ็ดเสร็จครอบคลุม One Stop Service เน้นการทำงานในรูปแบบสหวิชาชีพ บูรณาการและสร้างความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขจัดปัญหาความรุนแรง จนทำให้โรงพยาบาลลำปางได้รับรางวัลโล่พระราชทาน ศูนย์พึ่งได้ต้นแบบกระทรวงสาธารณสุข ในงานประชุมวิชาการ ยี่สิบห้า ปี ศูนย์พึ่งได้กระทรวงสาธารณสุข คืนรอยยิ้มสร้างพลังแข็งแกร่งให้ชีวิต ณ ศูนย์การประชุม Impact เมืองทองธานี โรงพยาบาลลำปางมุ่งเน้นการเข้าถึงบริการที่ปลอดภัย ได้รับการดูแลครบวงจรครอบคลุมเบ็ดเสร็จ มีช่องทางการเข้าถึงบริการที่สะดวก เป็นมิตร และบูรณาการภาคีให้เกิดระบบบริการสุขภาพที่ยั่งยืน โดยยึดหลักการ ห้า ซี ประกอบด้วย หนึ่ง Comprehensive จัดบริการที่ครอบคลุมทุกมิติ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข จัดบริการตรวจประเมินวินิจฉัยรักษาการบาดเจ็บ และการเยียวยาทางจิตใจ ด้านกระบวนการยุติธรรม จัดบริการเก็บวัตถุพยานหลักฐานการส่งต่อหน่วยงานด้านกฎหมาย ด้านสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ จัดบริการให้การปรึกษาคุ้มครองสวัสดิภาพเพื่อป้องกันการถูกกระทำซ้ำ และด้านการปลุกจิตสำนึกเพื่อยุติความรุนแรง สอง Compassion การมีทัศนคติเชิงบวกต่อปัญหาความรุนแรงเข้าใจ และตระหนักรู้ปัญหาความรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการ สาม Connection การทำงานร่วมกันระหว่างผู้เชี่ยวชาญสหสาขาวิชาชีพ ทั้งในโรงพยาบาลและภายนอกโรงพยาบาลเพื่อจัดบริการที่ครอบคลุม สี่ Collaboration การสร้างความร่วมมือและบูรณาการการทำงานกับภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลลำปางได้พัฒนาระบบ Welfare Protection a Fast Track for Domestic Violence ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง ในการส่งต่อผู้ถูกกระทำรุนแรง ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และคุ้มครองสวัสดิภาพได้อย่างรวดเร็ว ห้า Continuous Improvement การปรับปรุงและพัฒนาระบบบริการอย่างต่อเนื่อง เน้นการนำอุบัติการณ์ความเสี่ยงมาทบทวน และแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการคุณภาพจนนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ เช่นระบบรักษาความลับความปลอดภัยในการเข้าถึงและการจัดเก็บข้อมูลในระบบสารสนเทศ ชาร์ตสีชมพู นวัตกรรมบัตรนัดส่งตัว เป็นต้น โรงพยาบาลลำปาง มุ่งเน้นการจัดบริการที่มีมาตรฐานเพื่อรองรับสถานการณ์และปัญหาด้านสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภายใต้แนวคิดการจัดบริการภาครัฐแบบมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดระบบบริการสุขภาพที่ยั่งยืน